สวัสดีครับวันนี้เรามาพบเจอกับปัญหาคราบสนิมโครเมียมฝังแน่นนะครับ ก็ถูได้เลยครับ เหมือนได้รถใหม่เลยนะครับเดี๋ยวให้ดู
เพราะเราเชื่อในสัมผัสของคน คือสิ่งที่ดีที่สุด สวัสดีค่ะ มาพบเจอกับแก้มอีกแล้วนะคะ วันนี้แก้มมาพร้อมวิธีแก้ปัญหาสนิมโครเมียมค่ะ อันนี้นะคะแก้มทำขึ้นมาเพราะว่ามีกลุ่มลูกค้าที่ชอบติดโครเมียม แล้วก็เจอปัญหาสนิมโครเมียมนะคะ แก้มมีวิธีแก้ปัญหาให้คุณลูกค้าด้วยนะคะ และก็มีวิธีบำรุงไม่ให้สนิมโครเมียมเนี่ยกลับมาเกิดได้ง่าย ๆนะคะ เดี๋ยวไปชมขั้นตอนการทำตามนี้เลยค่ะ ชอบคลิปนี้ช่วยกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะคะ
สวัสดีครับวันนี้เรามาพบเจอกับปัญหาคราบสนิมโครเมียมฝังแน่นนะครับ คราบเหล่านี้เกิดจากอะไรนะครับเกิดจาก รถโดนฝนเยอะๆแล้วไม่ค่อยได้ดูแลนะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่ก็เกิดจากรถใช้งานนานๆนะ5 ปี 10 ปี หรือแม้แต่ 2-3 ปี สมัยนี้ก็เกิดคราบสนิมนี้ได้นะครับ บางคันอยู่ใกล้พื้นที่น้ำเค็มก็เกิดสนิมไวขึ้นนะครับ วิธีการ ขจัดคราบสนิมโครเมียมนี้ก็จะมี2แบบ1ก็คือซื้อใหม่ ก็ใช้ต้นทุนค่อนข้างสูงครับหรือแบบที่2คือใช้น้ำยา สลายคราบโดยเฉพาะนะครับเดี๋ยวนี้ผมมาใช้วิธีการสลายคราบด้วยน้ำยา เฉพาะนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าใช้ยังไงและก็ทำอย่างไรไปชมกันเลยฮะ อุปกรณ์ใช้อะไรบ้างนะครับก็จะใช้ตัวนี้ครับ Concrete Dissolver นะครับของ Nanonite นะครับ ต่อไปก็เป็นน้ำสะอาดนะครับ ผ้าไมโครไฟเบอร์สัก 2-3 ผืนนะครับเดี๋ยวใช้ ทำอะไรบ้างเดี๋ยวไปชมในคลิปนะฮะ ก็ปิดท้ายนะครับเคลือบป้องกันสนิมโครเมียมด้วยซิลิก้าเซเว่นนะครับ เดี๋ยวเราไปชมวิธีการทำกันเลยฮะ ผมติดเทปนี้ให้ดูนะครับครึ่งหนึ่งมันจะเป็นยังไง นี่ครับ สลายคราบโครเมียมนะครับของนาโนไนท์ก็ฉีดใส่ผ้านี้ได้เลยครับ ฉีดไม่ต้องเยอะนะครับสัก2ฉีดนะครับ ประมาณนี้นะฮะ ก็ถูได้เลยครับ ตัวนี้เมื่อทาแล้วให้รีบ ใช้ผ้าหมาดนะครับ ขจัดน้ำยาออกทันทีนะครับ ไม่ควรทิ้งไว้นานเกินไปเพราะว่า อาจจะกัด โครเมียมได้นะครับ ก็ผ้าหมาดนะครับเช็ดน้ำยาออกนะครับ เพื่อไม่ให้น้ำยามันกัด เห็นไหมฮะ เหมือนได้รถใหม่เลยนะครับเดี๋ยวให้ดู นี้เดี๋ยวผมก็จะทำ ทั้งหมดให้เลยนะฮะ ตัวนี้โดน body รถได้ไหมนะครับ โดนได้แต่ไม่ควรโดนนานก็อารมณ์คล้ายๆกับโครเมียมเนี่ยครับ เพราะว่าเขาจะกัด ขี้ไคลได้ด้วยครับกัดสีอาจจะด่างได้ ก็ถ้าโดนแล้วแนะนำให้ รีบเอาผ้าหมาดเช็ดออกทันทีนะครับ โอเค นะสเปรย์ฉีดใส่ผ้านะครับแล้วก็ เช็ดออกได้เลยมันจะได้ไม่ กระจายเยอะนะครับ เมื่อเราทำความสะอาดเสร็จแล้วนะครับ เราก็ปกป้องเขาหน่อยด้วยซิลิก้าเซเว่นนี้นะฮะ ฉีดใส่ผ้านะครับ ก็เคลือบได้เลยครับ แล้วกลับด้านผ้าครับเช็ดให้ลื่นอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ เป็นอันเสร็จแล้วนะครับสำหรับการ สลายคราบสนิมโครเมียมที่เกิดเป็นเวลานานนะครับ เห็นไหมครับเราไม่ต้องซื้อใหม่ก็ได้เพราะสภาพนี้ก็ยังใช้งานได้ดีอยู่นะครับ ดูสวยเงาเหมือนได้รถใหม่นะครับ ดีกว่าไปซื้อใหม่เป็นหลักร้อยนะครับหลักร้อยหลักพันก็มี ก็วันนี้ถ้าใครสนใจน้ำยานะครับ ขจัดคราบสนิมโครเมียมแล้วก็ซิลิก้าเซเว่นก็ ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับ เรามีบริการแล้วก็ขายเป็นน้ำยาผลิตภัณฑ์นะครับผ้าก็มีดูแลให้นะครับ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อกันเข้ามาเยอะนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ